โอเคก่อนอื่นเลยนะครับขอเริ่มต้นที่ Bitcoin กันก่อนนะครับนะก็ทะลุ 100,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆในตอนนี้นะฮะเฮ้นะครับนะหลายคนแบบ โอ้โห รอมาเนิ่นนานนะครับนะก็เบรกไปได้สักทีหนึ่งเพื่อนๆหลังจากที่ออกข้างมาในชุดนี้ราวๆสัก 10 กว่าวันนะครับเพื่อนๆนะก็ราคา Bitcoin นะครับไปแตะ 99,000 แล้วก็ออกข้างมา 12 วันนะครับตอนนี้ก็เบรกขึ้นไป แล้วก็เบรกตัวเป้า Inverted Head and Shoulder ก่อนในที่เราได้คุยกันไปได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป้าแรกเล็กๆแล้วกันนะสำหรับเป้าแรกๆนะฮะก็อยู่ที่ประมาณสัก 103,000 ราวๆนั้นเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะถึงแล้วก็ย่อลงมาแล้วไปต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูระมัดระวังกันเอาไว้โดยหรือจะไปเลยอันนี้ก็คงจะตอบไม่ได้ครับนะก็ยังไง อย่าประมาทไปเพื่อนๆนะก็โอเคแหละสาย spot ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดู time frame day ถือว่าเริ่มมีลุ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีอาการบีบตัวมา 2-3 วันแล้วเพื่อนๆถือว่าโอเคนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เราติดในเรื่องของ MACD day เนี่ยมันออกข้าง เพราะว่ามัน cross ตัดลงมาเนาะมันก็เลยแบบทำให้ราคาบิตคอยสะบัดสะบัด sideway คือเวลาขึ้นก็ขึ้นแบบ ทุลักทุเลเพื่อนๆประมาณนั้นถ้าเราดูนะเวลาที่MACD ระดับ day เนี่ยออกข้างแบบนี้นะครับนะเวลาขึ้นเนี่ย ทุลักทุเลหรือว่า sideway down ก็ว่ากันไปนะครับนะหรือว่าต่อให้ขึ้นก็เป็นแบบนี้ ต่อให้ขึ้นก็ขึ้นแบบทุลักทุเลนะครับแบบที่บอกนั่นแหละนะครับซึ่งตอนนี้ก็โอเคแหละเพื่อนๆบีบตัวมา 2 วันแล้วนะครับเนาะก็หวังว่า จะ cross ตัดขึ้นไปได้ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอีกสักเฮือกหนึ่งใหญ่ๆนะครับนะซึ่งโอเคแหละขึ้นมาเปี้ยงแบบนี้ ก็จะเกิดในเรื่องของ divergence อีกรอบหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับนะก็แล้วเดี๋ยวค่อยย่ออะไรก็แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะขึ้นไปไกลขนาดไหนนะครับแต่เป้าแรกอย่างที่บอก 103,000 ราวๆนั้นก็ระมัดระวังกันเอาไปด้วยแล้วกันนะครับยินดีด้วยนะเพื่อนๆสำหรับแฟนๆ Bitcoin นะครับตอนนี้ก็ตามนี้เลยฮะ Bitcoin 100K ฮะมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะใครที่ได้เสื้อกันแล้ววันนี้อย่าลืมใส่เสื้อถ่ายรูปมาอวดกันหน่อยนะครับนะไปลองไปร้านกาแฟฉลองก็ถ่ายรูปมาในกลุ่ม Discord กันได้นะครับเพื่อนๆนะในห้อง ตรงนี้นะครับนะอวดเสื้อตรงนี้สามารถที่จะใส่อวดเสื้อตรงนี้กันได้นะครับในห้องนี้นะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord สามารถเข้าไปกันได้ <coughs> นะครับผมทีนี้จะเราไปดูที่ liquidation heat map สักนิดหนึ่งนะครับก็เลยได้ว่า Bitcoin destroy เพื่อนๆสาย short ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ destroy สาย long มาเพื่อนๆนะทำลายล้างกระเป๋า long นี่ยับยับเลยเพื่อนๆนะถ้าเราดูนะครับคนพอแตกคนพอแตกคนพอแตกเลยดูว่าเคลียร์ทั้งบนเคลียร์ทั้งล่างเสร็จแล้ว แล้วก็ไปเคลียร์ด้านบนต่ออีกรอบหนึ่งถ้าเราดูนะ โอ้โห คนโดน liquidate ในช่วงราคาบิตคอยน์100,000เนี่ยเยอะมากๆนะครับ heat มากเลยในช่วงนี้ ตอนนี้เบรกขึ้นไปได้แล้ว โอเค ก็ถือว่าเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันสำหรับสาย short กันทั้งหลายนะครับนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี่ยเปิด short ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คือเมื่อวานเนี้ยคนเปิด short เยอะเนาะ ก่อนนี้ตอนเนี้ยคนกลับมา long แล้วเพื่อนๆ 51.4 จุด54 แล้วนะครับในตอนนี้ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูเรื่องใหญ่เมื่อคืนนี้กันบ้างนะครับลุงเจริญนะครับได้พูดถึง Bitcoin ด้วยนะฮะหลายคนมาใหม่ถามว่าพี่เข้มลุงคือใครนะฮะ ลุง Jerome Powell นะครับนะแต่เราเรียกกันลุงเจริญนะครับมาจากพี่บอดดูต่อไปนะครับนะผมติดมากับแกมานะครับเพื่อนๆนะโอเคก็ถือว่าฮาๆแล้วกันนะเพื่อนๆก็เขาเป็น ประธานเฟดลุง Jerome Powell นะครับโอเค ก็เขาได้บอกนะครับนะว่า Bitcoin เนี่ย just like gold นะครับนะแต่มันเป็นดิจิตอลหรือว่าพูดง่ายๆแล้ว Bitcoin ก็เหมือนทองคำแต่อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลนั่นเองนะครับนะแล้วก็มีมุมมองในการใช้ในการชำระเงินของ Bitcoin ด้วยนะฮะว่าผู้คนเนี่ยไม่ได้ใช้ Bitcoin ในการชำระซื้อของอะไรแต่อย่างใดนะครับเป็นเอาไว้สำหรับการรักษามูลค่านั่นเองนะครับนะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคแหละ Bitcoin มีความผันผวนสูงนะครับทำให้ไม่เหมาะกับการเป็นคู่แข่งของดอลลาร์สหรัฐนะครับนะมันคนละอย่างกันนะเพื่อนๆ Bitcoin มัน จะบอกว่าเป็นเงินได้ไหมนะครับนะอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่มุมมองนะครับหลายคนก็เอาไปซื้อสินค้าต่างๆ ที่อาจจะต้องโอนเงินข้ามประเทศอะไรแบบนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่แล้วกันมองว่าเป็น store of value นั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนทองคำที่เป็นในรูปแบบดิจิทัลแบบที่ลุงเจริญบอกนั่นแหละนะครับรวมถึงก่อนหน้านี้คุณปูตินยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าไม่มีใครที่สามารถแบนบิตคอยน์ได้นะครับนะแล้วก็บิตคอยน์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะพัฒนาต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือพูดง่ายๆแล้วว่าบิตคอยน์ ไม่ได้สนใจอะไรนะครับนะดอลลาร์จะไปยังไงก็ไม่สนใจบิตคอยน์มีแนวทางของตัวเองนะครับเร็วๆแข็งแกร่งไม่มีใครแบนได้ คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเพื่อนๆหมายถึงว่ามันไม่มีใครแบนไม่มีใครทำให้มันร่วงได้ ไม่มีใครทำให้มัน
Биткоин.
ล่มได้
И никто.
network แข็งแกร่งที่สุดนะครับนะคือเราสามารถที่จะทำ transaction จ่ายเงินให้กับคนทั่วโลกได้
Никто. А использование других электронных
รวมถึงนะครับคุณปูตินยังได้บอกด้วยนะครับว่า
помощники?
Bitcoin นะครับเป็นเครื่องมือในการต่อ
Никто. Потому что
ต้านมาตรการการคว่ำบาตร
это новые технологии.
ของสหรัฐนะครับนะหรือ
И чего бы ни было, чего бы ни происходило с долларом,
ว่าการ ลด
эти инструменты так или иначе будут развиваться, потому что
บทบาท การพึ่งพา ดอลลาร์สหรัฐด้วยเช่น เดียวกันโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ BTC Dominance กันบ้างนะครับ ก็แบบที่เราได้กลัวๆกันนั่นแหละนะว่าโอเคแหละมารูดลงมานะ ก็คือเป็นเรื่องดีของ altcoin แต่เวลามันลงเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปแบบนี้แล้วลงแบบนี้ หรืออาจจะสะบัดสักพักหนึ่งซึ่งเวลาที่มันสะบัดเนี่ย altcoin จะยับยับนะเพื่อนๆซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีแล้วกันนะฮะไม่แน่ Bitcoin อาจจะกลับมาทำได้ดีกว่า altcoin อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้หรือพูดง่ายๆเลยว่า altcoin มีโอกาสจะนั่งตามองไปปิบอีกหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะระวังกันด้วย แล้วก็ถ้าเราดูที่ Ethereum กับ BTC นะครับใน time frame ระดับ week ตอนนี้ก็มีการบีบจน cross ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆมาแล้วฮะ แล้วก็ถ้าเราดูกำลังจะมีแท่งเทียนกลับตัวนะฮะก็คือต้องอยู่เหนือ 0.24 ให้ได้สำหรับ ratio อันนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆแล้วว่า Ether สู้กับ Bitcoin เนี่ยมันออกข้างมาเป็นระยะเวลานานมากแล้วนะครับคือไม่ไปไหนเนี่ยเป็นระยะเวลามา 1,200 วันนะครับคือ Bitcoin สู้ethereum สู้ Bitcoin ไม่ได้นั่นแหละพูดง่ายๆนะฮะแต่ถ้ามันกลับขึ้นแบบนี้ก็คือเป็นข่าวของ altcoin season นั่นเองแต่ตัวนี้ยังนะครับเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันตอนนี้ Bitcoin dominant กลับ comeback อีกแล้วนะครับหลังจากที่ Bitcoin ไปแสนเหรียญนี่คนกระโดดโหยงเข้าแต่ Bitcoin ออก altcoin ไปแล้วนะครับก็ แฟนๆ altcoin ไม่ประมาทนะครับเพื่อนๆนะโอเคทีนี้จะไปดูที่ชาร์ตของ Ethereum นะครับนะชาร์ตนี้ผมว่าหลายคนน่าจะพอเห็นอยู่แล้วนั่นแหละนะครับก็อันนี้เป็นชาร์ต Ethereum นะฮะโอ้โหทำทรงหล่อมากนะเพื่อนอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็น time frame week นะครับของทางคุณ Raoul Pal นะครับนะก็หากใครที่อยากจะดูข้อมูลต่างๆเนี่ยของ Raoul Pal ก็สามารถเข้าไปดูใน Exclusive Content ได้นะครับสำหรับคนที่ support กันเนาะแล้วก็กดเข้าไปที่แถบ Community นะครับจะมีไลฟ์ ย้อนหลังนะครับสำหรับ Exclusive Content ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ support กันก็สามารถ support กันได้นะฮะโอเค ทำทรงสามเหลี่ยมนะฮะกำลังจะเบรกแล้วแหละเพื่อนๆอ่ะถ้าเบรกขึ้นไปก็น่าจะเป็นทีของ altcoin season ได้นะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันเบรกจนไปแบบนี้แล้วนะเพื่อน Ethereum เนี่ยยังไม่ไปเลยนะ ยังไม่ทะลุสามเหลี่ยมนะ แต่ผมว่าใกล้แล้วแหละนะ ก็รอดูกันแล้วกันนะฮะ วันนี้เลยหรือเปล่านะเพื่อนๆรอดูกันต่อไปครับ แล้วก็ถ้าเราพูดถึง altcoin นะครับนะก็ขอพาไปดูที่โซกับสุยนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะเผื่อถ้าหลายคนมองว่าโซเบื่อแล้วนะครับนะตอนนี้สุยก็ถ้าเราเปรียบเทียบโซกับสุยเนี่ยตอนนี้โซกำลังจะเบรกขึ้นไปด้านบนนะครับนะถือว่าทำทรง inverted and shoulder หล่อๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Solana เทียบกับสุยนะครับสุยทำได้ดีกว่านั่นแหละพูดง่ายๆนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่า cycle นี้สุยจะ outperform Solana ได้ไกลขนาดไหน แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าสุยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่ใหม่ละนะเพราะว่าอะไรใหม่ๆคนชอบมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเร็วแรงมากๆนะครับนะสำหรับสุยยังไงก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับและหากใครยังไม่ได้สั่งซื้อเสื้อนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อเสื้อ Bitcoin 100K กันได้หรือเปล่า อันนี้ต้องไปดูในสต็อกอีกทีหนึ่งเพื่อนๆนะ ลองกดคลิกไปดูแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ดูไลฟ์ไม่อยู่ กดคลิกเข้าไปยังจะสั่งกันได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่มีตัวเลือกให้เลือกก็คือของหมดอยู่นะครับนะ ยังไงอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งเพื่อนๆนะ หรือว่าถ้ามีตัวไหนอยู่ หรือว่าถ้าสั่งอะไรกันได้ก็ลองสั่งกันไปแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการ support นะขอบคุณมากสำหรับการ support เสื้อกันด้วยนะครับ ใครที่ได้กันแล้วอย่าลืมวันนี้ใส่แล้วก็ถ่ายรูปอวดกันมาได้ใน Discord นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ